นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
ถึงเวลาเปลี่ยนขอเป็นทางเลือกใหม่เพื่อชาวโนนสะอาดพูดจริงทำจริงพึ่งพิงได้โปรดเลือกนายสามารถคงเจริญเป็นสมาชิกอบต.หนองไฮบ้านโนนสะอาดหมู่ที่หกโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดโปรดเลือกนายสามารถคงเจริญเชฟครัวลุงยาวโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงขอเป็นทางเลือกใหม่ปลอดมลพิษคิดแบบผู้นำเชิดชูวัฒนธรรมเน้นย้ำการกีฬามองเห็นปัญหาเศรษฐกิจก้าวหน้าพัฒนาชุมชนนายสามารถคงเจริญจบการศึกษาปวช และกำลังศึกษาคณะรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองและคณะนิติศาสตร์กฎหมายมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นเชฟระดับโรงแรมในประเทศมา ยี่สิบ ปีและผู้บริหารด้านอาหารและเครื่องดื่มระดับโรงแรมต้นๆในประเทศมา ยี่สิบ ปีเป็นคนดีใจซื่อมือสะอาดขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองไฮบ้านโนนสะอาดหมู่ที่หกโปรดเลือกนายสามารถคงเจริญหรือเชฟครัวรุงยาวโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงขอเป็นทางเลือกใหม่ไม่เปลี่ยนก็อยู่แบบเดิมมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกอบต.หนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดโปรดเลือกนายสามารถคงเจริญหรือเชฟครัวลุงยาวโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดี มีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
พร้อมสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลหนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดโปรดไว้วางใจเลือกนายสามารถคงเจริญเป็นสอบตตำบลหนองไฮบ้านโนนสะอาดหมู่ที่หกคนใหม่โปรดกาเบอร์สี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
เบอร์สี่ เบอร์สี่
คอม
ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลหนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนเลือกสมาชิกสภาตำบลหนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดโปรดเลือกนายสามารถคงเจริญหรือเชฟครัวลุงยาวโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
นายสามารถคงเจริญเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดโปรดเลือกนายสามารถคงเจริญหรือเชฟครัวลุงยาวโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่อย่าลืมวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮหมู่ที่หกบ้านโนนสะอาดโปรดเลือกนายสามารถคงเจริญหรือเชฟครัวลุงยาวโปรดกาเบอร์สี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
เบอร์สี่ เบอร์สี่
คอม
ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงขอเป็นทางเลือกใหม่ปลอดมลพิษคิดแบบผู้นำเชิดชูวัฒนธรรมเน้นย้ำการกีฬามองเห็นปัญหาเศรษฐกิจก้าวหน้าพร้อมพัฒนาชุมชน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา